โอ้คุณผู้ชม ผมมาหารังมิ้มนะครับ เก็บไปแล้วครับผม ดูครับ ผมเมื่อกี้ผมไปนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับนั่งตรงนี้ครับแล้วก็ส่องเข้าไปครับ โอ้เกียบแล้วเนาะ รังบักใหญ่นี่ มันไปหารังมิ้มเจอรังต่อ รังบักใหญ่เนาะ เกียบแม่นนะผม เกียบมันถือกนะครับ นี่ครับผมนั่งตรงเนี้ยครับส่องหามิมนะครับผม ดีนะไม่ดึงอะไรนะครับผม รังบักใหญ่ครับ อ่ะสวัสดีครับ <laughs> เจมากินทั่วทีบนะครับผม วันนี้ก็หามิมนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มเข้านาฮ้อนนะครับผม เลยว่าออกมาหาเลาะหามิมเบิ้งนะครับผม ตอนนี้ก็เจอแล้วครั้งหนึ่งครับผมอยู่ติดทางเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับ เราก็เจอรังแรกแล้วนะครับผม เห็นกันบ่ อ่ะเดี๋ยวผมถางก่อนนะครับจุดติดทางเลยนะครับผม เนี่ย นะนะครับผม มาเดี๋ยวถางก่อนนะครับผม อ่ะนะครับผมธูปดอกเดียวนะครับ ช่วงนี้ลมแรงนะครับผม ใส่ธูปเอานะครับ ธูปหนึ่งดอก ไปจัดการเลยครับผม แหวกตาเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ เห็นกันไหม โอ้หัวน้ำปิดตาเลยครับผม ทางสวยๆเลยครับ แถวบ้านผมนี่ผึ้งค่อนข้างดุนะครับผม ต้องลมควันหลายๆแน่นะครับ มิมก็โอ้น่าจะรุ่นสองรุ่นสามแล้วนะครับผม อ่ะรังแรกของเรา อ่ะจะถางก่อนครับผม ไปทำเวลาครับรีบเอาครับผม โอ้หาไม้หลายแห้งนะครับ เห็นกันบ่นี่ งาไม้มันหลายแห้งนะครับผม ทางออกก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวตัดเลยนะครับผม งาหน่อยแห้งนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่ มาแล้วครับรังแรกของเรา เก้าเลยผมจับห้างแล้วครับ เนี่ยลมอยู่จากไหน นี่จะห้างแล้วนะครับผม อ่ะเชียร์เมียออกเลย เรียบร้อยครับผม รังแรกของเขาครับ เดี๋ยวใส่ตะกร้าไปเลยครับผม รังแรกรังแรก อ่ะนะครับผมรังแรก ห่างกันจากนั้นครับผมแต่ว่ามีหัวหน้ำนะครับผม อ่ะรังแรกใส่ตาเลยครับผม ใส่ตะกร้าเลยรังแรก ไปหารังต่อไปครับผม มาหาอีกหมายหนึ่งครับเป็นปลาเลยครับผม เจอแล้วนะครับผมอีกรังหนึ่งนะครับผมแต่ว่ารังใบใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูครับผม เห็นปะ เดี๋ยวซูมมือ โอ้ไว้เห็นบ่นะครับผม นะครับกลางจอเลยครับ รังใบใหญ่นะครับผม แต่ว่า ผมเห็นเหมือน มีแม่มิ้มนะครับบินเขาบินออกทางนานู่นนะครับผม เดี๋ยวขอไปซ่องเบิ้งนะครับผม ไปนะครับเอาห้างนี้ก่อนนะครับ นะครับผมทุบหนึ่งดอกคือเก้านะครับผมเหลือจากครั้งที่เดียวมานะครับ หัวน้ำสวยเลยครับผม โอ้น้ำน้ำน้ำ นะครับผม เห็นปะ โอ้ทำไง อ่ะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนนะครับ นะครับผม นี่มีตรงหัวหนามนะครับ ไปอันที่สองครับเก็บใส่ตะกร้าครับผมเดี๋ยวไปหากันต่อนะครับ อ่ะครับผมเดี๋ยวหากันต่อนะครับ มีแตะปลาเต็มเลยนะครับผม มาคุณมาอย่างหาดักหนูเต็มเลยนะครับ โอ้โหเห็นแล้วครับผม เดี๋ยวดูครับผม ในปุ่นนะครับ โอ้ รังสวยอยู่นะครับผม เนี่ย เห็นปะ นะครับผม นะครับ ย้อนแสงไม่ค่อยเห็น นี่ครับผม สูงนะครับผมนะผมขออนุญาต ตัดลงมาเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมากันอยู่ข้างล่างนะครับ ทำเวลานะครับผม อ่ะครับผม ลงมาแล้วครับ น้ำที่สามของเขานะครับผม ขาวๆเลยครับตรงนี้ หัวตะเห็ดนะครับ โอ้สวยเลยครับผมรังนี้ครับผม ไปหารังต่อไปครับผม ครับผมตอนนี้ก็เที่ยงกว่าครับผม พอต้องมีห่างนะครับ <laughs> เดี๋ยวว่าเลาะเบิ้งครับถ้าเกิดมันมีมิมห่างก็สิมีหังนะครับผมอาจจะมีหัง ที่รอๆกันนะครับผม เออย่างเลาะหาเบิ่งดีๆนะครับ เพราะว่าบางไหนมันเคยห่างก็สิมีหังอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม ผมเอาตะกร้ากัน ไปแล้วเลาะเบิ่งฟังพี่ครับผม โอ้แม่งขึ้นป้องได้แล้วบัดนี้ <laughs> หาบางอย่างขึ้นกันครับผม ขึ้นป้องนี่ละขึ้นได้ป่ะ โอ้เงินเถอะ โอ้ โอ้โอ้ ไป บุกป่า อย่างหาเลาะเบิ่งฟังเบิ่งนะครับผม ไปครับหาเลาะเบิ่งก่อน โอ้ ดีนะล้มนะครับผม อากาศร้อนนะครับผมแต่ว่าหางว่ามีลมอยู่ยังพอไคนะครับ ตัวนี้ก็สามหางคือเก่านะครับผม อย่างครับเลาะเบิ่งกันนะครับ เออมีตกตุนเต็บตื้นแถวนี้นะครับผม นะครับหมายก็เป็นทั้งที่ครับผม มักอยู่ข้างทางนะครับเป็นตรงกลางก็เป็นร่องน้ำนะครับผม ไม่มีบ่ อุ้ยโอ้โห โอ้ต่อหน้าต่อตาโอ้ผมเหลียวไม่เห็น ดูครับ มีหางสวยเลย โอ้เหลียวไปเห็นมันบังใหม่ๆนะครับผม ดูครับ เห็นป่ะ นี่ครับผม รังสวยๆเลยครับ เอาง่ายๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวตัดจานถางปลาถางดีๆก่อนนะครับผมนี่ครับผม ธูปดอกเก้านะครับ ถึงมันเนี่ย คนยังตัวน้อย โอ้หลังสวยดีครับผม ผมหาทางขึ้นก่อนนะครับผม นี่ครับผมมุมไกลๆเลยครับ ควันน้อยเดี๋ยวหนึ่งก็หลังสวยดีครับผม หลังงามอยู่นะครับ เดี๋ยวมันผมมันดูนะครับผม ดงหลุมคนหลายๆแน่นะครับ เอาครับผม เดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับผมบ่ถึงนะครับ อ่ะครับผมตอนนี้ก็ตัดลงมาเรียบร้อยแล้วครับโอ้หัวหนามไม่ค่อยมีนะครับผม หนังสวยซื่อๆนะครับหัวหนามไม่ค่อยมีนะครับผม หลังงามๆเลย หัวหนามบ้าหลายเลยครับพังนี้ อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์เมียออกก่อนนะครับผม อ่ะครับผมหลังที่สี่ของเราครับ ใส่ตะกร้าครับผม ใส่ตะกร้าลงไป ไป เดี๋ยวตามหารังต่อไปครับผู้ชมครับผม นี่จะมีห้างนะครับ เพิ่งห้างไปนะครับผม เอ่อซองเบื้องด้านนี้แล้วบ่มีนะครับบ่เห็น <laughs> ห้างนี้ไปแล้วนะครับ นี่ครับผม อ่ะครับผมนี่ก็สิกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับผม ห้องใดก็สิ สี่หังนะครับผม <laughs> ยังดีที่ได้นะครับผมหายากแห้งนะครับแถวบ้านผมนะครับ มันบ่หลายนะครับผม ก็สิพละเดือนหน้าพอละครับผมก็สิแบบหาจริงจังนะครับผมนี่ก็หา พอได้ถ่ายคลิปไปก่อนนะครับผม อ่าถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมมีกันเรื่อยๆนะครับผมหามิมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม